ทีนี้มาคุยกันถึงเรื่องของบาปของกรรมท่านผู้ฟัง คนที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยเป็นชาวสมุทรสงครามนะครับอยู่แถวแถวอัมพวาถิ่นที่เป็นตลาดน้ำแล้วก็ ต้นลำพูที่มีหิ่งห้อยเกาะระยะกระพริบวาบวาบวาบให้คนดูอยู่เป็นประจำนั่นแหละ คนเล่าเรื่องนี้ชื่อนายดำ นายดำเล่าว่าลุงสังกับลุงติ่ง สองคนนี่เป็นเพื่อนเกลอกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาด้วยกันตั้งแต่อยู่เรือตังเกด้วยกันที่ชุมพร เมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมา แล้วทั้งสองเกลอก็ละทิ้งอาชีพตังเก มาอาศัยทำมาหากินอยู่ที่อัมพวาสมุทรสงครามนี้โดยที่คนทั้งสองต่างไม่เห็นมีลูกมีเมียอะไร ก็มาปลูกโรงยกพื้นอาศัยอยู่ในที่ดินของผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นญาติของลุงสังนั่นแหละ ลุงทั้งสองคนนี้มีอาชีพเป็นเพชฌฆาตสัตว์น้ำทุกชนิดทั้งนี้ก็เพราะว่าแกสองคนจะออกไปหาปลากันไม่ค่อยเหมือนใคร แกไม่มีเครื่องมือหาปลากันเลยนอกจากสวิงสำหรับช้อนปลาเท่านั้นแหละ ก็เพราะว่าคนทั้งสองใช้ระเบิดขวดโยนลงในน้ำเพื่อระเบิดปลานั่นเอง อย่างนี้เขาไม่เรียกคนหาปลาแล้วเขาเรียกว่าคนที่เบียดเบียนสัตว์น้ำเพราะว่าการระเบิดปลาแต่ละครั้งจะมีปลาทุกวัยทุกชนิดสัตว์น้ำทุกอย่างต้องรับเคราะห์กันไปหมดแม้แต่ปลาเล็กปลาน้อยกินได้กินไม่ได้ไม่รู้ตายเกลี้ยง แม้ว่าบางครั้งลุงสังกับลุงติ่ง จะเตร่เข้าไปในวัดสวนหลวงซึ่งอยู่ติดกับริมแม่น้ำแม่กลอง แต่ว่าไม่ใช่จะเข้าไปทำบุญอะไรหรอก เพียงแต่เข้าไปหาข้าวก้นบาตรพระกินกันเท่านั้นเอง บางคราวหลวงพ่อปึกคือพระครูสมุทรวิริยาภรณ์ เจ้าวาดว่าพระเกจิอาจารย์สมัยก่อน ที่ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดสวนหลวงนั่น ท่านก็ยังเคยเตือนสติลุงทั้งสองเสมอ โยม การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นจะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามมันก็เป็นบาปทั้งสิ้น แล้วก็อีกอย่างก็คือสติสัมปชัญญะของโยมเนี่ย มันครบถ้วนอยู่หรือเปล่าขณะที่ทำบาปอยู่นั้นน่ะ เพราะโดยมากแล้วอาตมาเห็นโยมทั้งสองก็พกเอาสุราไปดื่มกันด้วยในเรือ ขณะที่ออกไประเบิดปลา ระวังเอาไว้ด้วยนะอาจจะพลาดพลั้งขึ้นมาได้โธ่หลวงพ่อ ผมหากินกับการระเบิดปลามาตั้งไม่รู้กี่ปีแล้วผมเคยครับชินชากับระเบิดพวกนี้เหมือนกับมันเป็นส่วนหนึ่งในตัวผมไปแล้ว ส่วนเรื่องไอ้ดื่มเหล้าเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของผมเหมือนกันที่จะขาดไม่ได้เหมือนกันมันเป็นเพื่อนยามเหงาดีกว่ามีเมียซะอีกนะหลวงพ่อ <laughs> ลุงสังแกบอกหลวงพ่อแบบหน้าด้านๆอย่างนั้นแหละ เสร็จแล้วก็ชวนลุงติ่ง แล้วก็ตอนนั้นคือนายดำตอนนั้นยังเป็นเด็กอายุ12ขวบนะไปด้วยกัน เย็นวันนั้นลุงสังแกก็ชวนนายดำด้วยไปช่วยพายเรือให้แกเพราะว่า ลุงทั้งสองนี่จะต้องช้อนปลาแล้วก็ลงงมปลาด้วยกัน นายดำตอนนั้นเป็นนักเรียนอยู่ตอนเย็นว่างๆก็ไปช่วยแกพายเรือระเบิดปลาก็จะได้ค่าเหนื่อยเที่ยวนึงก็ 3-4 บาทสมัยนั้น ก็นับว่ามากโขสำหรับเด็กอย่างนายดำ แถมแกยังให้ปลามาทำอาหารอีก แต่ก็ไม่ได้ไปกับแกทุกเที่ยวหรอกวันไหนไม่มีเงินกินขนมนั่นแหละถึงจะขอไปกับแก บางครั้ง ลุงทั้งสองคนนี่จะร่วมไปในเรือลำเดียวกันบางครั้งก็ไปคนละลำ ทุกครั้งที่ นายดำนี่ไปกับแก ก็ต้องทนอดนอนสักหน่อยบางคืนก็กลับมาถึงบ้านตี 3ก็มีเพราะกว่าที่แกจะระเบิดปลาก็ 3-4 ทุ่มเข้าไปแล้ว แกทำตอนดึกๆเพราะเกรงว่าจะรบกวนชาวบ้านใกล้ๆฝั่งแม่น้ำ แต่ว่าในตอนหัวค่ำเนี่ยแกจะนั่งคุยแล้วก็กินเหล้าอยู่ในเรือหาปลานั่นแหละแกมีเรื่องดีๆสนุกสนุกตื่นเต้นมาเล่ากัน นายดำนี่ก็ฟังทำให้ไม่ง่วง บางทีก็มีเรื่องผีเรื่องสางมาด้วย เสร็จแล้วพอถึงเวลาที่แกวางระเบิดไอ้น้ำตรงที่ลุงแกหย่อนระเบิดลงไปปรากฏมีแรงดันน้ำขึ้นมาเต็มที่น้ำแตกซ่าตามขึ้นมา ปลาใหญ่ปลาน้อยก็แถกบ้างลอยหงายท้องตามขึ้นมามั่งเกลื่อนไปหมด สมัยนั้นขึ้นชื่อว่ามีน้ำที่ไหนก็ต้องมีปลาที่นั่น ไม่ต้องมานั่งตกปลากินกันหรอก ขนาดเอามือลงไปวนๆในน้ำนี่ปลายังพากันมาตอมมือเลย ไม่เหมือนสมัยโลกาภิวัตน์เนี่ยให้วิทน้ำในแม่น้ำออกให้หมดได้ปลาไม่กี่ตัว นี่ขนาดแกระเบิดเพียงครั้งเดียวยังได้ปลาเกือบครึ่งลำเรือ นี่เฉพาะปลาตัวใหญ่ๆนะส่วนปลาตัวเล็กก็ปล่อยให้มันลอยหงายท้องเน่าอยู่งั้นเนี่ย ยังดีนะที่น้ำไหลเอื่อยๆก็พัดพาเอาซากปลาตายลอยตามน้ำไหลไปหมด ลุงสังแกระเบิดปลาครั้งหนึ่งแกก็หยุดลอยเรือกินเหล้าเกือบ ชั่วโมงเสร็จแล้วก็หาที่ระเบิดใหม่ต่อไป ตอนบ่าย 3 โมงเย็นวันหนึ่งที่ร้านขายกาแฟขายเหล้าในหมู่บ้านวัดสวนหลวงเนี่ย ตอนนั้นค่อนข้างยังเงียบสงบเพราะว่าผู้คนยังไม่กลับจากทำงาน แต่ว่าภายในร้านกาแฟเนี่ยก็มีพวกคอทองแดงนั่งกินเหล้ากันอยู่6 คน2 ใน 6นั่นก็คือลุงสังกับลุงติ่ง2ชายวัยสูงอายุ กำลังนั่งดื่มนั่งคุยอยู่กับเจ้าของร้านวัยเดียวกันโต๊ะหนึ่งส่วนอีกโต๊ะหนึ่งก็เป็นวงเหล้าพวกหนุ่มใหญ่4 คนนั่งคุยเฮฮากันอยู่2 โต๊ะนี่ก็อยู่ใกล้ๆกันนะ เสร็จแล้วตอนหนึ่ง โต๊ะที่มีอยู่4 คนก็เอ่ยปากพูดมาทางลุงสังบอกว่า นี่นะสัง ฉันขอพูดตรงๆเลยนะ นะสังฉันว่าถ้านะสัง เอาเปรียบคนอื่นมากไปอย่างเงี้ยไม่ดี เพราะว่าน้าสังเล่นระเบิดปลาไปขาย ถูกแล้วว่ามันเป็นอาชีพของน้าแต่น้าเล่นระเบิดจนปลาเล็กปลาน้อยมันตายเป็นแพ บางทีปลาตายมันก็ลอยไปติดอยู่ที่กำที่ฉันลงไว้อะหรือว่าตามริมตลิ่งส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่วนี่น้าไม่เกรงใจใครบ้างเลยอ่ะ เพราะว่าชาวบ้านนะเขาจะต้องลงอาบน้ำตักน้ำเอาไปใช้กินกัน แล้วน้ำมีกลิ่นเหม็นเน่าปลาตายแล้วใครเขาจะใช้ได้อะ ฉันเองก็เหลือที่จะอดทนแล้วก็เลยมาขอร้องน้า ให้น้าในหาวิธีหาปลาอย่างอื่นเถอะหรือว่านานๆจะระเบิดครั้งก็ได้ ลุงสังแกฟังเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานมาต่อว่าแกอย่างนั้นเป็นเวลาที่แกกำลังมึนๆอยู่ด้วย ข้าถนัดทางนี้อยู่แล้ว แล้วข้าก็ไม่ได้เบียดเบียนใครกินด้วยเว้ย ต่างคนต่างถนัดทางไหนต่างก็หากินกันไปสิไอ้ยศ เอ็งอย่ามาห้ามกันเลย เอ็งอิจฉาข้าใช่ไหมที่ข้าได้ปลามากกว่าเอ็งฮะ ก็เอ็งแค่ลงกำทอดแหนี่ว่ามันจะพอกินอะไรอะจะมาบอกอะไรข้าข้าไม่เชื่ออะไรยศเอ้ย เจ้าชดมันสำลักเหล้าพรวดทันที พอได้ยินลุงสังแกพูดออกมาอย่างนี้วะ ลุงสังนี่คงจะไม่แก่ตายนะพูดจานะกวนโอ้ยเหลือเกินมันเองก็กำลังเมาได้ที่ไอ้ชดก็ลุกพรวดแล้วเดินมาที่ลุงสังนั่งอยู่มันก็ถามน้าสัง จะพูดจาอะไรก็ควรจะระวังปากไว้บ้างนะฉันไม่อยากจะเตะคนแก่หรอก น้าสัง ฉันต้องขอโทษด้วยนะที่หาว่าฉันอิจฉา มันเหม็นปลาที่ตายลอยน้ำมาเข้าใจหรือเปล่าไอ้ที่พูดเนี่ยอ้าวเอ็งเหม็นแล้วเอ็งมาบอกข้าทำไม พวกปลาที่ตายลอยน้ำไปน่ะมันบอกเอ็งเหรอว่าข้าเป็นคนทำมันอ่ะ มันอาจจะโดนใครเขาเตะตายลอยน้ำมาก็ได้ฮะปลาตัวไหนมันบอกเอ็งหรือเปล่าอ่ะ แกพูดเสร็จก็หัวเราะใส่หน้า เจ้าชดตอนนั้นมันกัดกรามเสร็จแล้วก็ ฉาดฉาดร่างอันบางระหงของลุงสังก็ลอยลงไปจากม้านั่งลงไปนอนตาตั้งอยู่กับพื้นดิน ไอ้ชดมันตบด้วยมือซ้าย เตะตามไปอีกสองทีเท่านั้นเองมือระเบิดปลาตัวฉกาจก็ลงไปนอนนับดาวระยิบระยับเนี่ย คงจะจุกเสียดเอามากซะด้วย ส่วนลุงติ่งเพื่อนรักก็ได้แต่นั่งตะลึงมองอยู่แค่นั้นพอแกได้สติแกก็ลุกเข้าไปประคองลุงสังเพื่อนรักให้ลุกมานั่งแต่ลุงสังก็ยังไม่หายจุกเสียด เจ้าชดมันก็ยืนค้ำหัวนี่อีตาแก่ แล้วปลามันบอกเองหรือเปล่าว่าเองจะถูกเตะอย่างเงี้ยฮะเสร็จแล้วเจ้าชดก็เดินไปนั่งกับเพื่อนมันก็ส่งเสียงเฮฮากันอย่างสนุกที่ได้เตะคนแก่เล่น ลุงสังพอหายจากการจุกเสียดแล้วก็ชวนลุงติ่งคู่หูพากันเดินย่องย่างย่องย่างออกไปจากร้านเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย พวกเจ้าชดก็พากันหัวเราะตามหลัง ตะโกนตามมาอีกเฮ้ยเสือเฒ่าถูกหักเขี้ยวแล้วเว้ยเดินเอียงเป็นเรือบินไปแล้วเว้ย ว่าไงมือระเบิดฮะถูกเตะจนระเบิดไม่ออกเชียวเหรอเดินดีๆที่จะไปชนแข้งใครเขาอีกที่จะตายซะก่อน หลังจากนั้นเจ้าสี่คนที่กินเหล้าอยู่ก็ กินกันต่อ กินกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพักหนึ่งมีเสียงตะโกนไอ้ชดเว้ย เมียเอ็งโดนงูกัดอยู่ที่บ้านนะรีบไปดูแล้ว เจ้าชดคนนี้มันเพิ่งจะได้เมียสาวมาใหม่ๆไม่ได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกอยู่มองหาไม่เห็นตัวคนที่มาเรียก แต่ด้วยความเป็นห่วงเมียมันก็ลุกขึ้นยืนชวนพรรคพวกรีบกลับบ้านทันที คนทั้งสี่ก็เดินมาจากร้านค้าก็มาได้สัก ประมาณสัก10 เมตร20 เมตรน่ะสองข้างทางเดินเป็นดงป่าต้นเสือหมอบ ค่อนข้างจะรก ต้นกล้วยบ้าง ต้นอะไรต่ออะไร เสร็จแล้วปรากฏว่ามีใครขว้างอะไรไม่รู้คล้ายๆหม้ออลูมิเนียมเก่าๆ ใบขนาดเท่ากับลูกมะพร้าวมาหล่นตบข้างหน้าเนี่ยนะ มองเห็นสายชนวนที่กำลังลุกลามจนจะถึงปากหม้อแล้วเจ้าชดมันก็ชะงักกึกร้องลั่นเสร็จแล้วเสียงบึ้ม เสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วบริเวณพอควันจางลงก็มองเห็นร่างคนทั้งสี่กำลังแถกไถกันอยู่ที่ทางเดิน ตามเนื้อตามตัวแดงเถือกไปด้วยเลือดสดๆเสียงร้องโอดโอยระงมไปหมด ชาวบ้านต่างก็พากันวิ่งมาดู ก็เห็นร่างนายชดข้างหลังนี่มีบาดแผลเวอะหวะไปหมดแล้วรู้สึกว่าจะหนักกว่าเพื่อน ไอ้ที่บาดเจ็บกันไม่สาหัสก็คนละเล็กคนละน้อยแต่ถึงกระนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันหามไปหาหมออนามัย ครั้งนี้นายชดจะแจ้งความกับตำรวจว่ายังไงจะสงสัยว่าลุงสังเป็นมือระเบิดก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าเวลานั้นลุงสังแกไปขอยาหมออยู่ที่อนามัยไปพร้อมกับลุงติ่ง ผลที่สุดนายชดสิงเท้าไวก็ต้องบาดเจ็บฟรีๆ อีก2 วันต่อมาลุงสังแกก็ไปธุระที่ชุมพรเกือบเดือนแกถึงได้กลับมาคราวนี้ นายดำที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังบอกว่า เห็นลุงสังแกมีปืนลูกซองพกมาด้วยแต่แกก็ปิดมิดชิดไม่ให้ใครเห็น ซึ่งนายดำเองก็ไม่ได้สนใจอะไรนัก ก็เย็นวันนั้นลุงสังก็มาหานายดำที่บ้านบอกว่าขอแรงให้ไปช่วยถือท้ายเรือแกจะออกไปหาปลา เพราะว่าแกยังไม่แข็งแรงดีพร้อมกับให้ค่าแรงถึง5 บาทมากกว่าคราวที่แล้ว นายดำก็เลยไปกับแก คราวนี้ก็มีลุงติ่งร่วมมาด้วย นายดำก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องของวันนั้นว่าบรรยากาศกำลังโพล้เพล้ ทั้งสามคนก็จอดเรือกันอยู่ใต้ร่มต้นไทรใหญ่ริมน้ำเพื่อรอเวลาให้ดึกสักหน่อยจะได้ออกไประเบิดปลากัน วันนั้นลุงสังก็ซื้อเหล้าซื้อกับแกล้มมาเยอะแยะมานั่งกิน นายดำคนเนี้ยก็ชอบกินอยู่แล้วนี่ก็ตะกละอะเป็นเด็กนี่ตะกละนายดำนี่กินสารพัดชนิดจนกระทั่งลุงผมถ้าจะท้องเสียแล้วขอขึ้นฝั่งไประบายก่อนเถอะ ลุงติ่งช่วยพายออกไปสักเที่ยวหนึ่งก่อนแล้วค่อยแวะมารับผมก็ได้โอ้ยไม่ไหวแล้วลุงผมต้องไปก่อนนะ พูดเสร็จนายดำก็รีบขึ้นจากเรือบุกเข้าไปทางดงหญ้าริมตลิ่งนั่นแหละท่ามกลางเสียงหัวเราะของลุงทั้งสองคน บุกหญ้ามาได้10 กว่าก้าวก็รีบนั่งลงปลดกางเกงแทบไม่ทัน ตอนนั้น แล้วก็สักพักหนึ่ง เสียงบึ้ม พอสิ้นเสียงนายดำก็รู้สึกว่า เอ๊ะมันไม่ใช่เสียงเหมือนกับระเบิดปลานี่ ระเบิดปลาในน้ำคงไม่ดังก้องกัมปนาทอย่างนี้ ก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็พาร่างวิ่งบ้างเดินบ้างลงไปริมฝั่งแม่น้ำพอมาถึงริมฝั่งพยายามเพ่งมองขวาความมืดออกไป จากแสงเรืองๆของแผ่นน้ำก็มองเห็นลำเรือของลุงสังลอยเท้งเต้งอยู่ห่างจากริมตลิ่งประมาณสัก 5-6 วา บนเรือก็เห็นแต่เงาดำๆคนหนึ่ง กำลังดิ้นรนแถกไปแถกมาแล้วก็มีเสียงครวญครางด้วยความเจ็บปวดแล้วก็เสียงร้องให้ช่วยด้วยช่วยด้วย ตอนนั้นนายดำไม่มีแรงจะตะโกนถามออกไปก็พยายามโซเซเดินเข้ามาทางหมู่บ้านบังเอิญเจอบ้านที่กำลัง จุดตะเกียงอยู่ก็เข้าไปบอกกับเจ้าของบ้านขอให้ไปช่วยลุงสังกับลุงติ่งด้วยเจ้าของบ้านก็ดีใจหายไปบอกขอกำลังจากเพื่อนบ้านหลายคนก็ช่วยกันจุดคบเพลิงแล้วก็มุ่งหน้าตรงไปยังริมฝั่งน้ำนายดำก็เป็นคนนำทางไปพอไปถึงทุกคนก็เห็นเรือยังลอยเฉยอยู่โดยไม่มีการเคลื่อนไหว ชาวบ้านผู้ชาย3คนก็พากันโดดลงไปในน้ำแล้วก็ว่ายน้ำเข้าไปไปดึงเรือลำนั้นเข้าฝั่ง จากแสงคบเพลิง 3-4 ดวงก็มองเห็นในลำเรือว่าลุงติ่งเนี่ยแกนอนคว่ำหน้าเลือดนี้เต็มตัวไปหมด ไม่มีร่างของลุงสังอยู่บนเรือเอ๊ะลุงสังแกไปไหน จนพวกชาวบ้านช่วยกันพยาบาลลุงติ่งได้สติขึ้นมา หน้าแกนี่เวอะหวะไปด้วยโดยเฉพาะที่ตาของแกเนี่ยมีแต่เลือดเท่านั้นเลยแกก็บอกไอ้สัง ไอ้สังมันจุดระเบิดทีเดียว2หม้อแล้วมันก็เซล้มลง พอลุกขึ้นมามันหยิบระเบิดเพื่อจะโยนลงในน้ำ แต่ว่ามันระเบิดซะก่อน ข้าเองเห็นตัวมันหงายพลึงลงไปในน้ำแล้วข้าก็มองไม่เห็นอะไรแล้วมันเจ็บไปหมดโอ้ย โอ้เวรกรรมลุงสังเนี่ยคงไป ลงไปอยู่ใช้กรรมพวกปลาใต้แม่น้ำแล้วล่ะ แล้วใครจะลงไปควานหาร่างของแกตอนดึกอย่างนี้ จนกระทั่ง3 วันต่อมาก็มีคนพบศพลุงสังลอยขึ้นมาติดอยู่ริมตลิ่งทางโค้งของคุ้งแม่น้ำปรากฏว่าลำคอแกเวอะหวะเกือบขาดหน้านี่หายไปแถบหนึ่งคงมีกะโหลกศีรษะและมันสมองห้อยติดอยู่เล็กน้อย โอ้ยลุงสังแกสิ้นกรรมในโลกมนุษย์ไปแล้ว แต่คงจะต้องไปใช้เวรในปรโลกอีกกี่กับกี่กันก็ไม่รู้ได้ ส่วนลุงติ่งนั้นดวงแกยังไม่ถึงกำหนดสิ้นกรรมแต่ก็เหมือนกับตกนรกทั้งเป็น เพราะว่าลุงติ่งแกต้องตกอยู่ในโลกมืดตลอดชีวิตนะตาแกบอดสองข้างเลยแถมแขนทั้งสองก็ค่อยๆลีบเล็กจนติดกระดูกแล้วก็ไร้ความรู้สึกใช้การไม่ได้เลย ก็เท่ากับว่าลุงติ่งแกยังคงต้องแสดงละครชีวิตต้องแกอีกต่อไป ครับนั่นก็เป็นเรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องเวรเรื่องกรรมอีกเรื่องนึงครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ เรื่องของบาปบุญคุณโทษ เรื่องนี้เป็นเรื่องของการทำปาณาติบาตครับ ย้อนเวลาไปหลายปีก่อนนั้น กลางปีนั้นสุภาเนี่ยเสียเพื่อนรักไป เพื่อนที่ยังสาวๆอยู่ อายุแค่30เท่านั้น เพื่อนที่พูดคุยกันได้ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องมันจะเลวร้ายมากมายแค่ไหน วิไลนั้นเป็นคนสวยผิวไม่ได้ขาวจั๊วะแต่ว่าขาวแบบงดงามที่สวยมีเสน่ห์ก็คือดวงตา ก็เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันมากเล่นด้วยกันทุกวัน สุภาเนี่ยเคยข้ามขอบรั้ว ไปบ้านวิไลวิไลก็ข้ามขอบรั้วมา บ้านสุภาไอ้เรื่องงอนกันนะมันเรื่องธรรมดาไม่ว่า จะยังไงกันก็ตามก็ยังรักษาความเป็นเพื่อนเอาไว้ได้เสมอ วิไลน่ะน่าสงสารกว่าสุภา เธอต้องทำงานหนักกว่าเพราะว่าบ้านเธอยากจน พ่อหาปลาแล้วแม่ก็เอาไปขายที่ตลาด แล้วเธอก็ยังมีน้องๆอีก2คนผู้ชายผู้หญิงตัวเล็กๆเงินไม่ค่อยมีแต่วิไลก็เรียนหนังสือได้เก่งเรียนคู่มาด้วยกัน จนจบม.3 ก็ตั้งใจกันว่าจะเรียนต่อไปอีก โดยที่สุภาจะเรียนสายอาชีพเพราะว่าถ้าจบปวช.ก็ทำงานได้แล้ว ความฝันของสุภาเป็นไปได้แต่ความฝันของวิไลต้องหยุดชะงักลงเพราะว่าแม่ของเธอเกิดเจ็บป่วย3วันดี4วันไข้ไปหาหมอบ่อยๆไม่ได้ไปขายปลาก็ขาดรายได้ วิไลเองก็ตัดสินใจหยุดเรียนแค่นั้น ก็เลยกลายเป็นแม่ค้าปลาแทนแม่ สุภาก็ไปเรียนวิไลไปขายปลา วิไลก็ทำได้ดีขายปลาได้กำไรเอามาจุนเจือครอบครัว พ่อของวิไลนอกจากหาปลาแล้วก็ยังไปรับจ้างทำงานได้เงินมา2ทางก็เรียกว่าทำให้ครอบครัวนั้นพออยู่กันได้ แม่ของวิไลไม่สบายก็จริงแต่ก็ทำงานบ้านได้ อยู่บ้านทำงานเล็กๆน้อยๆไปแล้วก็หารายได้พิเศษบ้าง รับงานมาทำที่บ้านแล้วก็เอาไปส่งเขาบ้าง วิไลบอก สุภาว่าถ้ามีโอกาสก็จะเรียนต่อแต่ว่าตอนนี้ขอเป็นแม่ค้าปลาไปก่อน วิไลเก่งมากเลยว่องไวสมองดีเรียนรู้การค้าขายได้เร็ว ต่อมาก็ไม่ได้ขายแต่ปลาที่พ่อหาได้ยังรับซื้อปลาจากคนแถวบ้านเอาไปขายตลาดได้กำไรดี มีคนพูดว่าวิไลเรียนอยู่ดีๆก็ไปค้าขายชีวิตคนอื่น พอเข้าหูวิไลเธอก็หัวเราะบอกว่ามันเป็นอาชีพใครๆเขาก็ทำกัน นอกจากจะขายปลาสดให้เขาเอาไปทำกินเองแล้วเธอยังต้องทำปลาด้วยตามที่ลูกค้าต้องการ ทุบหัวโป๊กโป๊กโป๊กแล้วก็ขอดเกล็ดตัดหัวผ่าท้องอะไรต่างๆนานา สุภาเคยไปนั่งดูเธอขายปลาหลายครั้ง เธอขายคล่องแคล่วมากทั้งปากทั้งมือ ทำปลาเก่งแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ไม่เคยถามหรอกว่าเธอรู้สึกยังไงแม้ว่าจะคุยกันได้ทุกเรื่องก็ตามแต่ว่าเรื่องอย่างนี้ สุภาก็ไม่อยากจะให้เธอคิดมาก ขายปลาอยู่ราวๆ3 ปีก็เกิดเรื่องไม่น่าเชื่อขึ้นมา เมื่อวิไลเล่าว่ามีคนมาชอบเธอเอ๊ะเป็นความจริงหรือนี่ คนที่ชอบเธอก็คือเสี่ยรับเหมาก่อสร้าง ถึงเป็นเสี่ยก็อายุก็ไม่น้อยแล้ว ก็เป็นอย่างที่คิดแต่แหละวิไลบอกว่า30กว่าแถมยังมีลูกติดมาอีก1 คน สุภาก็ถาม วิไลบอกว่าเธอจะเอาเหรอเธอเพิ่งจะ17เท่านั้นนะเขาหล่อหรือไง หล่อยังไงก็คงไม่ไหวเขาแก่กว่าเยอะวิไลบอกว่าเขาไม่หล่อหรอก แต่ว่าเห็นแล้วไม่หล่อจริงๆอ่ะ วิไลบอกเขาไม่หล่อแต่เขามีเงินเมียเขาก็ป่วยตายไปแล้วลูกชายของเขาก็10 กว่าขวบเท่านั้นไม่น่ามีปัญหาอะไร วิไลหวังว่าต่อไปทุกคนจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเธอไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่ทำเพื่อครอบครัวพ่อแม่และน้องๆสุภาก็ถามว่าพ่อแม่เธอว่ายังไงบ้างแม่ก็บอกให้คิดดีๆส่วนพ่อก็แล้วแต่เธอ ในที่สุดวิไลก็แต่งงานกับเสี่ย สุภาก็เพิ่งรู้หลังจากที่เพื่อนแต่งงานไปแล้วว่าญาติพี่น้องทั้งฝ่ายเมียเก่าเขาไม่พอใจอย่างมาก วิไลก็เพิ่งรู้เหมือนกันเสี่ยก็ไม่เคยบอก จนเด็กชายลูกชายของเสี่ยมาพูดตามประสาเด็กว่าป้าของเขาเนี่ยไม่ชอบวิไล ต่อมาก็รู้ว่าไม่ชอบเพราะอะไร คือป้าไม่อยากให้หลานมีแม่เลี้ยง ป้าไม่ยอมให้หลานอยู่กับเสี่ยรับไปเลี้ยงดูเองแล้วก็ให้เสี่ยส่งเสียเงินทองค่าเลี้ยงดู แล้วก็เรียกร้องค่าจ้างด้วย เสี่ยก็ตกลงเอาไงเอากันเพื่อไม่ให้มีปัญหา เขาก็ไปเยี่ยมลูกบ่อยไปบ่อยเขาพาวิไลไปด้วยวิไลไม่อยากไปแต่ก็จำใจ ไปทีไรป้าของเด็กก็ทำเป็นไม่เห็นวิไลก็ไม่ว่าอะไร วิไลไม่ได้เป็นแม่ค้าในตลาดแล้วตอนนี้กลายเป็นเมียเสี่ยรับเหมา ออกไปคุมงานกับเขาเรียนรู้งานต่างๆเขาวางใจเธอมากให้คุมการเงิน พ่อแม่น้องของวิไลก็สุขสบายพ่อหาปลามากินกันเท่านั้น หรือไม่หาก็ได้ก็มีเงินซื้อแม่ก็ได้รักษาตัวอย่างสม่ำเสมอยาดีๆหมอดีๆอาการก็ดีขึ้นมาก สุภาได้คุยกับวิไลอยู่ตลอดเป็นช่วงๆเมื่อเธอว่าง เวลาผ่านไปเร็วมากเผลอแป๊บเดียวก็2 ปีแล้ว วันหนึ่งสุภาก็พูดกับวิไลว่าเธอเรียนต่อได้แล้วนี่ วิไลก็ตอบว่ากำลังคิดอยู่ ต่อมาก็เล่าว่าคุยกับเสี่ยแล้วเรื่องเรียนต่อเสี่ยยินดีอยากจะให้เรียนแต่ห้ามไปมีแฟนใหม่นะ วิไลไปเรียนอยู่พักหนึ่งก็บอกว่าเบื่อเรียนไม่รู้เรื่อง สุภาก็ให้กำลังใจเธอแต่เธอบอกไม่เอาแล้วไม่เรียนแล้ว ก็ถามว่าทำไมล่ะบอกความจริงมาหน่อยสิเธอก็บอกว่าแล้วก็จะรู้ในไม่ช้านี้ มารู้ตอนหลังว่าหลังจากที่เธอเลิกเรียนแล้วว่าเธอกำลังตั้งท้อง เสี่ยก็ดีใจที่กำลังจะมีลูกเขาเห่อมากวิไลเล่าให้ฟังก็เตรียมตั้งชื่อลูกเอาไว้แล้ว ท้องได้3 เดือนเกิดแท้งไปล้มที่คุมงานกับเสี่ย ต่อมาท้องอีกก็แท้งอีกคราวนี้ไม่ได้ล้มไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรเลย ปีต่อมาก็ได้ข่าวว่าท้องแล้วก็แท้ง ท้องกี่หนก็แท้งหมด มันเป็นเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ วิไลก็เคยพูดเปรยๆกับสุภา เธอก็บอกว่าเสี่ยเขาอยากจะมีลูกมากๆเลยที่เขาอยากมีเพราะว่าเขากลัวว่าเธอจะเอาใจออกห่างเขา เขาระแวงเพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนกันพวกผู้ชายอื่นมักจะมองเธอตาเป็นมัน ยิ่งเวลาไปงานเลี้ยงด้วยกันก็มักจะมีคนมาจีบเธอเพราะไม่รู้ว่าเธอมีสามีแล้ว เขาคิดว่าเธอมีลูกกับเขาลูกก็จะเป็นเสมือนโซ่ทองคล้องใจเธอเอาไว้ไม่ให้วอกแวกไปทางไหน สุภาก็ถามวิไลว่าแล้วเธอคิดยังไงกับคนที่มาจีบเธอก็หัวเราะบอกว่าก็สนุกดีที่มีคนมาชอบ สำหรับความเห็นของสุภาถ้าหากว่า แกเป็นผู้ชาย เห็นเธอก็ต้องชอบเพราะว่าเธอสวยมากไม่มีตรงไหนเลยที่จะบอกให้รู้ว่าเธอมีสามีแล้วหุ่นก็ดีหน้าก็งาม ยิ่งได้สวมเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวยงามก็ยิ่งส่งเสริมให้เธอเต็มไปด้วยเสน่ห์ สุภาก็คุยกับวิไลว่าที่แท้งบ่อยๆน่าจะมีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับมดลูกหรืออะไรนะให้หมอตรวจบ้างสิ เธอก็ทำตามที่แนะนำให้ก็ปรากฏว่าไม่มีอะไรผิดปกติ สุภาเป็นคนเชื่อเรื่องเวรกรรมก็ชวนเธอว่าไปดูหมอกันไหมบางทีมีอะไรที่เราไม่รู้ วิไลตกลงก็ไปกัน หมอดูเป็นผู้หญิงอ้วนๆพูดจาเสียงดังโผงผาง บอกว่าที่วิไลต้องแท้งลูกครั้งแล้วครั้งเล่านี้เป็นเพราะว่าวิไลทำบาปเอาไว้มาก ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคนอื่นไปเยอะแยะแล้วก็ยังพูดต่อไปอีกว่าเธอบาปหนา คนบาปหนานี่อายุจะสั้น ก็ตกใจกันมากนึกไม่ถึงว่าหมอดูจะพูดโพล่งๆออกมาอย่างนี้แย่มาก วิไลตกตะลึง สุภาก็รีบฉุดมือเธอออกมาทั้งที่เธอยังงงๆอยู่ ตั้งแต่วันนั้นวิไลก็เล่าให้สุภาฟังว่าเธอไม่สบายใจเลย นะ สุภาเองก็รู้สึกผิดที่พาเธอไปหาหมอดูคนนั้นเอ่ยปากขอโทษเพื่อนแต่เพื่อนก็ว่ามันไม่ใช่ความผิด ของสุภาหรอกเธอก็ยอมรับว่าทำบาปเอาไว้จริงๆในช่วง3 ปีที่เป็นแม่ค้าปลาสดอยู่ที่ตลาดนั่น เรื่องนี้ไม่เข้าหูเสี่ยเพราะว่าวิไลไม่ได้เล่า เสี่ยพาเธอไปหาหมอสำหรับคนที่มีบุตรยาก ทำตามที่หมอแนะนำเพื่อจะให้มีลูกก็ได้ผลเหมือนกันคือท้องแต่แล้วก็แท้ง หลายหนหลายครั้งจนวิไลทนไม่ไหวก็เล่าให้เขาฟังว่าหมอดูพูดยังไง เสี่ยตกใจโกรธหมอดูแต่ว่าวิไลพูดให้เขาใจเย็นๆว่าหมอดูเขาไม่ผิดหรอก บาปกรรมนั้นเธอทำเองไม่เกี่ยวกับหมอดูเขาถึงสงบ ช่วงหลังจากนั้นชีวิตคู่ของเธอกับเสี่ยไม่ค่อยจะมีความสุขมักจะมีปากเสียงเถียงกันเขาก็กินเหล้าเมายาเที่ยวกลางคืนกลับบ้านดึก ไม่ค่อยสนใจงานทำให้เสียลูกค้าไปมาก วิไลก็จมอยู่ในความทุกข์หลายปี แล้วคืนวันหนึ่งก็เกิดเรื่องร้าย เสี่ยเมาขับรถกลับบ้านแล้วเกิดอุบัติเหตุตรงสี่แยกเกือบจะถึงบ้านอยู่แล้วปิกอัพพังยับทั้งคันเลยเขาถูกอัดก๊อปปี้กลายเป็นศพคาอยู่ในซากรถ10 ล้อก็เสียหลักตกไปข้างทาง หลังจากเขาตายวิไลก็พยายามประคับประคองธุรกิจรับเหมาให้อยู่ต่อไปพยายามอยู่หลายปีสุดท้ายไปไม่รอดก็ล้มพับไปมีหนี้สินก้อนใหญ่ เธอตัดสินใจขายทรัพย์สินบางส่วนใช้หนี้ไปเพื่อจะหยุดดอกเบี้ย เธออยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรอยู่2 ปีแล้วก็จับอาชีพซื้อขายที่ดิน มันเริ่มมาจากการเป็นนายหน้าก่อนแล้วก็มาทำเสียเองก็นับว่าเธอทำได้ดีมีเงินใช้สบายมือ เธอกลายเป็นที่รู้จักของวงการค้าที่ดินขึ้นมาแล้ว เวลาผ่านไปหลายปี จนวันหนึ่งวิไลโทรศัพท์บอกสุภาว่าเธอกำลังจะแต่งงานกับเสี่ยคนหนึ่งอายุ48เป็นเจ้าของโครงการบ้านจัดสรรอ้าวเสี่ยอีกแล้วเหรอ เสี่ยคนนี้มีเมียแล้วเมียก็ยังอยู่ลูกก็อีกตั้ง2 คนแล้วจะไปแต่งกันเข้าไปได้ยังไง เธอก็บอกว่านั่นไม่ใช่ปัญหาของเธอแต่เป็นปัญหาของเสี่ย เขาบอกว่าจะเคลียร์เองไม่ต้องห่วงจัดการได้เพราะว่าเขากับเมียแยกกันอยู่หลายปีแล้ว ความจริงก็คือเสี่ยอยากเลิกแต่เมียไม่ยอมเลิกมีคนเตือนเธอหลายหนว่าเมียเก่าเขาร้ายมากๆเลยนะ เธอไปไหนมาไหนออกหน้าออกตากับเสี่ยไปงานต่างๆผู้คนก็รับรู้กันไปทั่ว เช้าวันหนึ่งวิไลโทรเล่าให้ฟังว่าฝันไม่ดีเลย ฝันว่าเธอไปที่วัดแห่งหนึ่งแล้วไปเห็นรูปของตัวเองติดอยู่ที่หน้าสถูปใส่กระดูกคนตาย รูปร่างหน้าตาและชื่อเห็นชัดเจน พอ3 วันต่อมาปรากฏว่าวิไลโดนมือปืนมอเตอร์ไซค์ยิงตายคาเก๋งสีขาวที่หน้าตลาดสด ตลาดที่เธอเคยไปนั่งขายปลาอยู่เมื่อก่อนโน้นสมัยที่เพิ่งจะเป็นวัยรุ่น สุภาก็ได้แต่ขอให้ดวงวิญญาณของเพื่อนรักไปสู่สุคติเถิด